ใครเคยซ่อม iPhone แล้วซ่อมไม่ได้บ้างครับ ข้อมูลหาย คนพัฒนาก็พัฒนาไป คนซ่อมก็ซ่อมไป วันนี้ แก้ไขปัญหากัน มา อ่าสวัสดีครับผม พบกันแล้วนะครับกับHoukandBankครับผมนะครับ อย่างที่เราบอกครับผมว่ามีใครหลายคนเคยซ่อมเครื่อง ให้กับร้านมือถือ เพราะทางศูนย์น่ะ เขาไม่ซ่อมอยู่แล้วครับเขาเปลี่ยนเครื่องเลย แต่ที่สำคัญคือทำไมลูกค้าหลายคนครับอยากจะซ่อมร้านนอกเพราะว่าซ่อมแล้วกลับมาข้อมูลอยู่ครบนั่นเองครับผมทางศูนย์เขาไม่สนใจครับว่าข้อมูลของเราจะอยู่ไม่อยู่เขาเปลี่ยนเครื่องให้อย่างเดียวเลย แล้วก็ราคาก็แสนแพงทุกคนคงรู้อยู่แล้วครับผมนะครับก็คนพัฒนาที่ผมบอกว่าเขาพัฒนารุ่นใหม่ๆออกมาเรื่อยๆครับ iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบสอง สิบสอง Pro Max อะไรก็แล้วแต่ครับออกมาเรื่อยๆแต่โทรศัพท์รุ่นเก่าก็ตามกันมาพังกันมาครับ แล้วทำไม iPhone อาการยอดฮิตที่เขาบอกว่าซ่อมไม่ได้ เพราะว่า แรมเสียบ้างครับผม ซี พี ยู เสียบ้างครับผม นะครับ แนนเสียบ้างครับผม หลายๆอาการครับที่เขาบอกว่าซ่อมไม่ได้ วันนี้ผมมาไขข้อข้องใจทุกคนดูแล้วบอกวิธีทางออกให้กับทุกคนด้วยครับผมสำหรับใครก็ตามที่อยากได้ข้อมูลข้างใน iPhone อ่า นี่ครับผมยกตัวอย่าง บอร์ดแล้วกันครับนี่ครับบอร์ด iPhone แปด นั่นเองครับผมนี่ครับ เอามาสองอันให้ทุกคนดูครับอันนี้เป็นบอร์ดอะไรนะมายกตัวอย่างให้ทุกคนดู ที่เขาบอกว่า ซี พี ยู ครับมันเสียครับ เขาไม่สามารถซ่อมได้ มันคือยังไงบ้างครับนี่ครับ ซี พี ยู คืออยู่ตรงนี้ครับผมรุ่นของ iPhone แปด นะครับก็คือ เอ สิบเอ็ด นั่นเองครับผมนะครับ ตัวนี้ก็จะวางอยู่ข้างใน iPhone ลักษณะอย่างนี้นะครับจออยู่ด้านหน้าประกบเข้ามาครับช่องตรงที่ว่างนี้คือแบตเตอรี่นะครับผมอ่าพวกนี้คือเสาสัญญาณ ส่วนเอ่อ แนนหรือไม่ก็ storage ของเขาครับผมแปะอยู่ตรงนี้ อ่า ตอนนี้เรายกทุกอย่างทิ้งไปครับเรามายกตัวอย่างเฉพาะ ซี พี ยู อย่างเดียวนะครับตัวที่ทำงานยากสุดของเอ่อเครื่อง iPhone เลยครับก็คือ ซี พี ยู มันเล็กมากครับแล้วก็บางมาก มันบางแค่ไหนครับทุกคนดูแล้วกันครับมันบางแค่ไหน แล้วการที่เราจะใช้ ลมร้อนอย่างเงี้ยครับเป่าด้วยมือครับผม มันจะเป็นยังไงบ้างครับ มันก็บวมครับรออะไรครับผมแต่ว่าช่างช่างหลายๆคนเขามีเทคนิคครับผม ที่สามารถทำให้ ซี พี ยู ครับออกมาข้างนอกโดยที่ไม่เสียหายแต่มีน้อยคนมากนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะ เอาไอ้ ซี พี ยู ตัวเนี้ยเอามาให้ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับ ผมต้องแผ่นรองนะเพราะเป่าตรงเนี้ย มันพังนะครับ โต๊ะมันพังมันพังอ่า ตอนเนี้ยผมมีเครื่อง มือตัวใหม่ครับเป็นเครื่อง ซี เอ็น ซี ไว้สำหรับใช้กับงานบอร์ด iPhone หรือ iPad หรือเครื่อง Mac โดยเฉพาะเลยครับ ผมเจียมันนะครับผมด้วย เป็น หน่วยที่มันเล็กมากๆครับทำให้ ซี พี ยู ออกมาได้อย่างสมบูรณ์ครับผมนี่ครับเห็นข้างหลังไหมครับนี่ผมให้ดูข้างหลังของเครื่อง ชัดเจนไหมครับ อ่าข้างหลังเครื่องมันจะมี ไอ ซี อยู่ใช่ไหมครับมี ไอ ซี อยู่เยอะแยะเลย แต่เราไม่สนใจครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้บอร์ดตัวนี้มันพังเราจะเอา ซี พี ยู ซี พี ยู ออกมาครับผมเพื่อที่จะไปใส่ตัวใหม่ เราก็เลยใช้การเจียแทนที่จะใช้ hot air เป่านั่นเองครับผมอ่า ครับแต่ว่าตอนนี้ผมเอาเครื่องมาตั้งขนาดนี้ให้ทุกคนดูไม่ได้เพราะฉะนั้นผมเจียออกไปแล้วแต่ผมจะ แกะ ซี พี ยู มาให้ทุกคนดูว่าเออมันเล็กแค่ไหนครับอ่า นี่เป่าแบบเป่าเฉยๆนะครับให้ทุกคนดูว่าเล็กนะครับแต่จริงๆแล้วเราต้องใช้เครื่องทำจนสมบูรณ์นะครับผม ทุกคนจะได้เข้าใจว่าอ๋อไอ้ที่ซ่อมไม่ได้มันเป็นอย่างนี้นี่เองข้างใน iPhone เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ อ่า ซึ่งจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันไปประจวบกับ อ่า ไปประจวบกับ เครื่อง Mac รุ่นใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบ เนี่ยกำลังจะเข้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น ซี พี ยู แบบ อาร์ม ก็คือ เทคโนโลยี อาร์ม เนี่ยครับก็คือ ซี พี ยู ลักษณะนี้นี่เองครับผมนี่ นี่ครับ ซี พี ยู ของเขาตัวเปียกเดียวครับผม ตัวแค่นี้ นะครับไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่า นะครับเล็กขนาดนี้นะครับ นี่ ซึ่งตัวนี้ประกอบกับอะไรครับผม ซี พี ยู ตัวนี้ประกอบกับมีแผ่นแรม นะครับของเครื่อง Mac เนี่ยครับ อันนี้เป็นบอร์ดเป็นบอร์ด Mac ปีเอ่อสองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะเป็นลักษณะนี้นะครับมี ซี พี ยู มีแรมแยกใช่ไหมครับ อ่ามีชิป ที ทู ที่เขาบอกกันนะครับ นั่นคือแยกส่วนกันแต่ Mac ปีใหม่ที่เป็นชิป เอ็ม วัน มันจะเป็นลักษณะเทคโนโลยีแบบ อาร์ม ก็คือตัวประมาณนี้แต่ใหญ่กว่านี้หน่อย นะมีแผ่นแรมอยู่บนตัวมันซึ่งมันเล็กมากๆครับผม ต่อไปนี้ช่างทั่วไปครับที่จะใช้ hot air เป่าลักษณะนี้ ซ่อมไม่ได้ครับผมต้องใช้เครื่องเท่านั้นครับเครื่องจักรเท่านั้นที่เขาจัดการกับพวกนี้ครับผม นี่ครับการที่เราจะเป่ามาได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยครับมันยากมากๆครับต้องเลยต้องใช้เครื่องเจาะ พอมันได้ ซี พี ยู ลักษณะนี้ทำไมร้านซ่อมที่คืนเครื่องลูกค้า ถึงบอกว่า ซี พี ยู พัง ซี พี ยู พังเพราะว่าอะไรครับ เพราะการที่เราไม่มีเครื่องเนี่ยการที่เราจะเป่ามันออกมาเนี่ยนะครับมันมีสิทธิ์ที่มันจะตายได้เยอะมากครับผมเพราะว่ามันตัวเล็กมากๆครับแล้วใช้ความร้อนสูงซึ่งมันรับไม่ไหวครับผมอ่า ก็ตอนนี้ก็เนี่ยทางออกที่ผมบอก แล้วก็บอร์ดตัวอื่นครับผมเป็นบอร์ดเครื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เราไปซื้อมาเป็นเครื่อง iCloud ที่ติด iCloud หรือเครื่องที่เอ่อคนไม่ได้ใช้ก็แล้วแต่ครับผมนะครับเราเข้ามา นี่ครับเจาะ ตรงช่องของ ซี พี ยู เนี่ยออกไปครับผม เพื่อที่จะเอาตัวเนี้ย วางเข้าไปอย่างสมบูรณ์เห็นไหมครับ อ่าวางเข้าไปลักษณะนี้ครับผมผมให้ทุกคนดูนะ นี่ ทุกคนจะได้เข้าใจครับผมว่าอ๋อมันทำงานอย่างนี้นี่เอง แต่การที่ผมทำเนี่ยที่ผมพูดในคลิปเนี่ยมันดูง่ายมากเลยแต่จริงๆแล้ว การทำงานนะครับด้วย Hot Air นี่ยากกว่า แต่จริงเครื่อง ซี เอ็น ซี ที่ผมเอาเข้ามาใหม่ทำงานง่ายครับอ่าแล้วก็ใช้กลับมาใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับผมรวมถึงคนที่อยากได้ข้อมูลครับอยู่ในเครื่องครับผมข้อมูลสำคัญมากนะครับ รูปภาพของลูกนะครับตั้งแต่เกิดหาไม่ได้แล้วนะคุณพ่อคุณแม่ครับผมวันแต่งงานนู่นนี่นั่นรับวันรับปริญญาอยู่ในมือถือหมดเลยทำยังไงล่ะ เราก็ต้องนี่ครับยก ซี พี ยู จากบอร์ดเก่านี้ออกมานะครับ เพื่อที่จะไปใส่บอร์ดใหม่รวมถึงเอ่อ flash storage ของเขาหรือเขาเรียกว่า NAND นั่นเองครับนะ NAND flash นั่นเองครับแล้วก็ เอ่อ ซี พี ยู ภาคสัญญาณนะครับมันจะมีพ่วงกันอยู่ สามสี่ ชิ้นครับผมต้องยกมาใส่บอร์ดใหม่ทั้งหมดโดยที่ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี เจียนั่นเองครับผม อันนี้คือทางออกครับผมนี่คือทางออกสำหรับการซ่อม มือถือในยุคปัจจุบันที่ทาง Apple เขาผลิตมาเพื่อไม่ให้เราซ่อมนั่นเองครับผมแต่เราก็พยายามเหลือเกินพยายามจะซ่อมเหลือเกินนะครับอ่าก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผม ซี พี ยู แบบ อาร์ม เนี่ยครับผม มันจะซ่อมยากมากๆขึ้นครับผมในรุ่นใหม่ๆครับเครื่อง Mac เพราะฉะนั้นทุกคนต้องติดตามคลิปผมนะครับผมจะมีวิธีการรักษาไม่ให้เครื่องพังครับผมรวมถึงติดตามเทคโนโลยีที่ผมกำลังจะมามอบให้ทุกคนครับผมเพื่อที่จะประหยัดเงินในกระเป๋าไม่ต้องส่งซ่อมศูนย์และสามารถข้อมูลอยู่ครบด้วยอ่าติดตามสาระดีผ่านเพจHoukandBankครับผมแล้วก็ฝาก YouTube Channel HoukandBank ด้วยครับฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยครับผมเจอกันในคลิปความรู้หน้าผมHoukandBankสวัสดีครับ